เรื่องราวน่ายินดีกับความรักอันสดใสของ แก๊ปชนกสุดา นางเอกสาวทางช่อง3ที่ล่าสุดควงแขนแฟนหนุ่มนอกวงการดีกรี ร้อยตำรวจเอกกรกฎ พุคยาพร หรือผู้กองไอซ์เข้าสู่ประตูวิวาหวานหลังจากที่เมืองกลางปีที่แล้วแฟนหนุ่มได้คุกเข่าขอแต่งงานสุดโรแมนติกนะ ริมทะเลเกาะมัลดีฟเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา แก๊ปชนกสุดา และผู้กองไอซ์ได้ควงคู่เข้าพิธีมั่นหวานชื่น และพิธีแต่งงานณบ้านปาร์คนายเลิศ ท่ามกลางบรรยากาศการมาร่วมยินดีของคนในครอบครัวเพื่อนสนิทมิตรสหายทั้งในและนอกวงการ ทั้งนี้จะมีการจัดพิธีฉลองมงคลสมรสขึ้นอีกครั้งในวันที่ 2 กันยายน 2566 ที่น่าตื่นตาอีกคือชุดแต่งงานที่นางเอกสาวสวมใส่ สวยงามเลอค่าดุจเจ้าหญิงที่ตัดเย็บโดยห้องเสื้อชื่อดัง วานัชกูตู เป็นชุดไทยศิวาลัยทำจากผ้าไหมลำพูนสีขาวออฟไวท์ที่สั่งทอขึ้นมาใหม่เป็นพิเศษ และขึ้นทะเบียนรับรองผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยตรานกยูงพระราชทานจากกรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยตั้งชื่อลายทอผ้าไหมผืนนี้ว่า ชนกสุดา ตั้งขึ้นตามชื่อของเจ้าสาวผู้สวมชุดนี้